ส่งยังแบดแซดยังบ่อย หาจุ๊มเหม่งไป
นึกว่าออกมากันหมดแล้ว เพิ่งออกก็มีเหรอ
จุ๊มเหม่งมาหาแฮปปี้แล้ว อยากเล่นแล้วเนี่ย <laughs> ทำความเคารพละอยากเล่นละ เฮ้ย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  จุ๊บ <laughs> ไม่ได้กลัวเลยนะคิวนะ <laughs> คิวชอบ เล่นกันเล่นกัน คิว <laughs> นี่เล่นอย่างนี้เหรอ <laughs> เล่นส่งเสียง จุ๊บ เขินเขินเขิน เขิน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 จังเลยเขินจังเลย <laughs> ให้เพื่อนดมกลิ่นหน่อยแล้วเมื่อก่อนมุดได้นะ <laughs> เหมือนสโนว์แล้วเนี่ย ตัวเท่าสโนว์แล้ว เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน
นี่ขนาด9 เดือนนะเนี่ยเพิ่ง9 เดือนวันที่
<laughs> แฮปปี้แฮปปี้ แฮปปี้ทำหญิงนะ ฮะ หาน้องจุ๊มเหม่งเร็วเร็วจุ๊มเหม่ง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  อ้าว คุกกี้คุกกี้คุก คุกกี้ จุ๊มเมง ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยแล้วสโนน้อย
นั่งลงแอบขอมือซ้ายขวานั่งลงจ้องเลย นั่งลงนั่งลงก่อน
นั่งลงเลย
นั่งลง
นั่งลง
นั่ง นั่งลง นั่งลงก่อนเร็วๆ นั่งลง
เขาไปเขาเรียกอะไร ไปตกใจตะโกไอ้นั่นใส่กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอมือก่อนเร็วสวัสดีครับ
ขอมือค่ะ เก่งมาก
ซ้ายขวา
ขออีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง จุ๊บจุ๊บพีเอสยังจุ๊บ
อะจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแบบไหน
จุ๊บก่อน
<laughs>
ไม่รู้พูดแบบไหน
นั่งลง
ดูดิเมินอะ
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่ง
เมิน
นั่ง นั่งลงก่อน
Sit down
อยากไปกับพี่หวานไงเขาเห็นพี่หวาน
Sit down
เห็นพี่หวานกันเลยไปกับหวานจะเข้าบ้าน
อุ๊ยหนัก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  จุ๊มิง แหมคุกกี้ไม่เอานะ เล่นกับน้อง จุ๊มิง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 
ฝากขนมปีใหม่ด้วยครับ
จุ๊เหม่งก็ชอบกระต่ายเหมือนกัน กระต่ายดีโด ดูซิดูซิดูซิน้องต่ายมาแล้วนี่ มาแล้ว
เห็นกระต่ายฮะ
เห็นกระต่ายค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับพี่
โอ้
มาถึงเมื่อคืนเหรอครับ
ครับ
ซื้อเชือกเส้นใหม่ให้เลยนะเนี่ยอีคิว เส้นเก่าผูกเขาไว้แล้วเขาก็กัดขาดไปแล้ว ก็เลยได้ซื้อเชือกใหม่ สีเขียวสดใสเขียวเหนียวซับนะคิว ขอโชคขอลาภให้ด้วยนะ ได้ไหม แต่ละวันได้เดินตั้ง 5-6 กิโล ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ออกกำลังกายนะคะตั้งแต่มี EQ นี่รู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลย เดินเช้าเดินเย็น Merry Christmas ยุ่งยิ่ง เอวน้อยเหรอเนี่ย จุ๊บหน่อย อย่าเล่นแรงนะ หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง <laughs> พี่เขาไม่เล่นด้วยนะ จุ๊บ ยุงหมูเด้งไม่เอา น้องกลัว <laughs> ตัวใหญ่นะแต่กลัว อย่าชวนพี่เล่นนั่นแหละ อะไรเนี่ย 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 อย่า อย่า ทำไมเธอเป็นเด็กดื้อจังฮะ หวงอีก แบรี่เบื่อไหม คิว ทำอะไรอ่ะ หยุด หยุดนะ หยุดนะ พี่เขานอนอยู่เฉยๆ เธอนี่ไม่อยู่นิ่งเลยนะ ดูสิ แฮปปี้ คุกกี้ แบรี่ อีคี อีคิว หอนอะไรครับ?